เทคนิคการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ครูคิดว่าในคนที่ยิ่งไม่เคยทำวิจัยเลยนะก็จะมีความสับสนอลหม่านว่าเอ๊ะจะเอาแบบไหนมาที่ให้งานวิจัยนี้มีความเที่ยงตรงน่าเชื่อถือเกิดความเที่ยงตรงภายนอกเงี้ยนะคะก็ตอนนี้ครูจะขอ สรุปนิดนึงว่าในงานวิจัยที่เราไปค้นคว้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าบางงานวิจัยเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของการรวบรวมข้อมูลโดยประชากรนะคะคือใช้ประชากรทั้งหมดในการทำการวิจัยนะคะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเราไปรื้อค้นมาก็คือว่าเป็นกลุ่มที่ใช้กลุ่มตัวอย่าง ถามว่า2งานนี้ต่างกันไหมนะคะก็คงจะต่างกันตรงที่ บางงานเนี่ยถ้านักวิจัยสามารถจะเก็บมีงบประมาณมีแรงงานที่จะช่วยก็จะเก็บจากประชากรทั้งหมดได้เลยนะคะแต่ถ้าวันนี้เราอาจจะไม่ได้มี งบประมาณมากมายเวลาเรามีน้อยเราต้องการสรุปนะคะและจะศึกษาผลเร็ว เราก็อาจจะต้องใช้การรวบรวมข้อมูลโดยกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็สำหรับ นี่ความหมายของกลุ่มตัวอย่างประชากรนั้นทุกคนก็คงทราบแล้วนะคะว่าประชากรคือทั้งหมดที่เราสนใจศึกษาครูได้พูดย้ำอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะคะครับกลุ่มตัวอย่างก็คือส่วนหนึ่งของประชากรที่เรานำมาศึกษานั่นเองนะคะ ประโยชน์ของการรวบรวมข้อมูลโดยกลุ่มตัวอย่างนั้นเนี่ยก็มีหลายประการนะคะ ก็ถ้าดูรวมๆครูก็คงพูดไปหมดแล้วว่ามันทำให้ไม่ต้องใช้เงินมากเวลาก็ไม่ต้องเสียไปมากแรงงานก็ไม่ต้องเสียมากนะคะสะดวกในการปฏิบัติที่สำคัญคือได้ข้อมูลถ้าทำงานที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือมีการรวบรวมข้อมูลที่เป็นเชิงลึกเนี่ยก็คงจะไม่ต้องใช้กลุ่มตัวอย่างมากมายนะคะผลสรุปเร็วแล้วก็ทันเหตุการณ์อันนี้ก็คืออีก ประเด็นหนึ่งที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาใช้กลุ่มตัวอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากร แน่นอนอยู่แล้วนะคะในการใช้กลุ่มตัวอย่างซึ่งมันไม่ใช่ประชากรทั้งหมดข้อจำกัดมันต้องมีว่าถ้าเลือกแล้วไม่เป็นตัวแทนของประชากรหรือถ้าได้มากลุ่มตัวอย่างที่ได้มานั้นไม่เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรเนี่ย มันก็จะทำให้งานไม่น่าเชื่อถืออัตโนมัติ วิธีการที่ดีคือต้องทำยังไงก็ได้ให้เกิดความ เขาเรียกเป็นความเป็นตัวแทน เช่นครูจิมอาจจะอยากศึกษาวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่ แน่นอนแล้วครูจะไม่เก็บคนในเมืองอย่างเดียวครูอาจจะต้องเก็บคนในเมือง คนบ้านนอก คนระดับบนดอยที่พื้นที่หลากหลายในเชียงใหม่ เก็บหลายๆอาชีพ เก็บทุกวัย อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่ ก็ที่มันเป็นอยู่ว่าการเงินการทองเขาทานอาหารยังไงการใช้ชีวิตยังไงเขามีประเพณียังไงเขาพักผ่อนกันยังไง นี่ก็คือวิถีชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องถ้าเราบอกคนเชียงใหม่เราก็ต้องเก็บทั้งอำเภอเล็กอำเภอยิ่งทุกอำเภอยิ่งดี แต่เราอาจจะสุ่มในอำเภอนั้นสักกี่หลังคาเรือน หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในแต่ละชุมชนก็ได้นะคะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนหากการกำหนดขอบเขตประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างนั้นไม่ชัดเจนนะคะ เช่นครูบอกว่าครูเก็บเหมือนเรื่องวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่นะคะครูเก็บแต่ในเมืองแล้วครูบอกว่าของคนเชียงใหม่อย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่เป็นตัวแทนที่ดีงานนี้ก็จะขาดความเที่ยงตรงภายนอก เพราะฉะนั้นให้ดีเรากำหนดไปเลยว่าเป็นประชากรเนี่ยเป็นอำเภอเมือง แล้วเราก็เก็บอำเภอเมืองเป็นบางส่วนที่เราไปเก็บมาทั้งที่มีอาชีพหลากหลาย ทั้งเป็นคนที่เป็นต่างวัยกันดูว่าวิถีเขาเป็นยังไง การสุ่มกลุ่มตัวอย่างที่ลำเอียงก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้งานวิจัยของเราไม่น่าเชื่อถือด้วยเช่นกัน ก็ขาดความเที่ยงตรงภายนอก เช่นกว่าจะทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่ครูจับเอานักเรียนวิทยาศาสตร์มาซึ่งเทรดแล้วก็ไปเทียบกับกลุ่มที่ทางสังคมศาสตร์ อาจจะทดลองเรื่องการใช้เหตุและผลอะไรประมาณนี้นะคะ และไปสุ่มกลุ่มทางด้านห้องวิทยาศาสตร์มา งานเรื่องนี้ลำเอียงแน่นอน ความน่าเชื่อถือจะไม่มี เพราะเทรดทางด้านความเป็นเหตุและผลเนี่ยในกลุ่มทางวิทยาศาสตร์เขาจะฝึกมาเยอะนะคะ การกำหนดกลุ่มตัวอย่างที่เล็กเกินไปก็อาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือของงานเราไม่ดีด้วย ก็คงจะต้องมีการจำกัดจำนวนให้พอเหมาะพอควรด้วยนะคะ เทคนิคของการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะ อาจจะใช้ความน่าจะเป็นหรือไม่ใช้ความน่าจะเป็นก็ได้นะคะสำหรับการใช้ความน่าจะเป็นนั้นก็จะมีเทคนิคหลายอัน เช่น simple random sampling เรื่องของ systematic random sampling เรื่องของ stratified random sampling แล้วก็ cluster random sampling แล้วก็ multi-stage random sampling นะคะ ก็ถ้าดูจากชื่อภาษาไทยแล้วก็พอจะเข้าใจได้นะคะ เดี๋ยวครูจะขออธิบายในแต่ละวิธีเลยนะคะ การสุ่มแบบอย่างง่ายนะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่าอย่างง่ายนะคะ การสุ่มก็หมายถึงให้โอกาส เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเขียนชื่อของ สมมติว่าคุณครูในโรงเรียนเรามี100 คน เราจะจับฉลาก เพื่อเอามาเป็นกลุ่มตัวอย่างในการให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการของผู้อำนวยการ เราก็อาจจะเขียนชื่อทุกคนใส่ใน อาจจะตัดชื่อที่มันมีบัญชีเลยแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะได้เราเรียกเป็นสุ่มโดยการจับฉลาก หรือเราอาจจะมีเลขที่ของกลุ่มตัวอย่างไว้แล้ว หรือเราอาจจะจัดระบบก่อน แล้วก็เราก็ใช้ตารางเลขสุ่มเข้ามาช่วย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งของ ใช้ที่เรียกว่าใช้ตารางเลขสุ่มนะคะ การสุ่มอย่างง่ายมีข้อดี ก็คือมันสะดวกนะคะ ที่สำคัญถ้าลักษณะของกลุ่มตัวอย่างนั้นมีลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยเหมาะมากนะคะ ก็สุ่มมาเลยนะคะ สุ่มแบบจับฉลากมาเลยอย่างเงี้ย ถ้าอาจจะมีข้อจำกัด ถ้าสมมติว่าประชากรนั้นมีขนาดมันไม่ใหญ่มาก ก็เหมาะกับกลุ่มไม่ใหญ่มาก มันเป็นข้อจำกัดคือกลุ่มใหญ่ใช้ไม่ได้นะคะ แล้วหากกลุ่มตัวอย่างแตกต่างกันเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะได้กลุ่มตัวอย่างที่มีความเป็นตัวแทนที่ไม่ดีของประชากรทั้งหมดนะคะ การสุ่มแบบเป็นระบบเป็นอีกอันหนึ่งเนาะ พูดได้ง่ายจัดระบบก่อนหรืออาจจะมีระบบอยู่แล้ว เช่นเลขที่อะไรทำนองนี้นะคะ หรือรหัสประจำตัวนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็คำนวณหาช่วงห่าง เช่นครูบอกว่าครูจะเก็บคณะศึกษาศาสตร์ที่มีประชากร 10,000 คน ครูใช้ 2,000 คน ครูก็เอา 2,000 ไว้ข้างล่าง แล้วก็ 10,000 คนไว้ข้างบน ครูก็จะได้ i เนี่ยเท่ากับ 5 ครูได้ 5 เลข ครูจะเอามาพูดง่ายๆคือหาเลขที่เป็นตัวขั้นต้นก่อน ครูก็เขียน number 1 2 3 4 5 จากนั้นครูจับฉลากขึ้นมา 1 อัน เช่นคุณได้เบอร์ 3 คนต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 8 คนต่อไปก็เป็นเบอร์ 13 คนต่อไปเบอร์ 18 อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอากลุ่มนี้มาเป็นกลุ่มตัวอย่างเนาะ ให้เราเนาะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ การสุ่มแบบอย่างมีระบบนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือง่ายและก็สะดวก เหมาะกับประชากรที่ถูกเรียงไว้ เช่นบ้านเลขที่เรื่องมือถืออะไรพวกนี้เราอาจจะเดินเก็บข้อมูลบ่อยเนาะ แต่หากประชากรมีลักษณะที่ไม่เรียงกัน ก็อาจจะไม่เป็นตัวแทนที่ดี อันนี้ก็คือเรื่องของข้อจำกัดนะคะ กลุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้น ก็คือการแบ่งประชากรออกเป็นพวกๆนะคะ หรือชั้นตามที่กำหนด แล้วก็กำหนดว่าแต่ละหน่วยตัวอย่างนั้นจะใช้เท่าไหร่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอาแต่ละพวกนั้นมาหั่นนะคะ โดยใช้วิธีอย่างง่ายต่อ หรืออาจจะเป็นวิธีอื่นต่อ ส่วนใหญ่จะต้องเป็นวิธีแบบอย่างง่ายนะคะ ก็ ครูยกตัวอย่างเช่นครูอาจจะศึกษาความคิดเห็นเกี่ยวกับการ บริหารจัดการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นกลุ่มนักศึกษาครูอาจจะถามเป็นทัศนคติของนักศึกษาถามความเห็นของนักศึกษานะคะ ตรีโทเอก นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะศึกษาเนี่ยสมมติคุณต้องการเรามีทั้งหมด 40,000 เราต้องการ 10,000 คน เพราะฉะนั้นก็ เราก็มาดูสัดส่วน แต่ที่นี่ชั้นปีพอๆกัน แต่ว่าตรีโทเอกเนี่ยก็อาจจะมีเอกน้อยกว่าโท โทน้อยกว่าตรีนะคะ เพราะฉะนั้นสมมติว่าเราเก็บ เมื่อกี้ที่กำหนดไว้สมมติว่า10,000 คนเราก็มาดูว่าป.ตรีเนี่ยมีกี่คน จากนั้นก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ในการบอกว่ากลุ่มนี้ควรจะเอากี่คน กลุ่มนี้ควรจะกี่คนเพื่อให้มีความเป็นตัวแทน จาก 40,000 เหลือ 10,000 ก็1 ใน 4 เพราะฉะนั้นป.เอก1 ใน 4 ป.ตรีก็1 ใน 4 พอป.ตรีก็อาจจะมีการแบ่งเป็นในแต่ละคณะได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกลุ่ม การได้มาของกลุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นนะคะ ข้อดี ทำให้ได้ลักษณะย่อยๆ เช่นตรีโทเอกเมื่อกี้นะคะ แต่หากแบ่งหลายชั้นเกินไปเนี่ยก็จะเวียนหัวเล็กน้อยก็อาจจะไม่เหมาะนักนะคะ ได้ข้อมูลที่ไม่เป็นตัวแทนนะคะ การสุ่มแบบเป็นกลุ่มพูดง่ายๆถ้าในลักษณะของประชากรเนี่ยที่มีการกระจายเป็นกลุ่มๆนะคะ เช่นในหมู่บ้าน บ้านนอกเราเนี่ยเนาะ กลุ่มตำบลนั้นกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีลักษณะที่ คล้ายๆกันอยู่ในนั้น แต่ละกลุ่มก็คล้ายมี การทำอาชีพหลากหลายก็ยังอยู่ในนั้นทั้งหมดสมมติว่าอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะถามเรื่อง ความเป็นอยู่เรื่องอาชีพอย่างเงี้ย เราเห็นว่าแต่ละหมู่บ้านหรือแต่ละตำบลนั้นมีลักษณะที่มีทั้งคน ทำงาน หลากหลายอาชีพ แล้วก็มี เขาเรียกอะไร มีภาวะของการมีสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นเนี่ยพอๆกัน เราก็อาจจะใช้ตัวนี้เนี่ยจับออกมาหนึ่งกลุ่ม แล้วเอาทุกคนในกลุ่มนั้นเป็นหน่วยตัวอย่างก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นสุ่มแบบเป็นกลุ่มนะคะ เช่นห้องเรียนเนี่ยค่ะ อย่างโรงเรียนสาธิตของครูเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็น เรียงตามอักษรไม่ได้แบ่งตามความเก่งนะคะ ก็กอไก่ไปถึงฮอนกฮูกก็ห้อง1ถึงห้องที่5เขาก็จะตัดครบ 40 ก็ตัดเป็นห้องถัดไป เพราะฉะนั้นมันไม่อักษรเนี่ยไม่ได้แบ่งมันเป็นเรื่องค่าความสามารถอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะสุ่มมาสักหนึ่งห้องในการทดลองนู่นนี่นั่นก็ทำได้หรือถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการของผอ.อย่างนี้ก็ได้นะคะ การสุ่มแบบเป็นกลุ่มข้อดีเหมาะกับประชากรที่มีขนาดใหญ่ ทำให้ด้วยตัวอย่างที่อยู่ในกลุ่มนั้น และไม่ต้องรวบรวมข้อมูลกระจายกันเกินไปนะคะ ก็มันจะเหนื่อยเนาะ ข้อจำกัด ไม่มีความลักษณะความเท่าเทียมอย่างแท้จริงอย่างนั้น หมายถึงว่าใน2กลุ่มแน่นอนอยู่แล้ว แต่ละหมู่บ้านไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หลายขั้นตอนก็คือใช้มากกว่า1วิธี อาจจะเป็นแบบกลุ่มก่อนที่เมื่อกี้นะคะ เป็นแบบกลุ่มก่อนหมู่บ้าน แล้วก็เอา บ้านเลขที่ก็คือเอาบ้านเลขที่มาเรียงกันก็แบบ systematic ต่ออย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นหมู่บ้านก่อนเรามาจับมาหนึ่งหมู่บ้าน แล้วก็อาจจะใช้การสุ่มอย่างง่าย เขียนชื่อครอบครัวแต่ละครอบครัวหรือบ้านเลขที่แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ก็เป็นสุ่มอย่างง่ายก็ได้นะคะ หรืออาจจะดูไปแบ่งเป็นคลัสเตอร์ว่าเป็น stratified ว่าเป็นชั้นภูมินะคะว่าชั้นหลังเกินอยู่เกิน5คนอยู่ระหว่าง 2-3 คน อยู่4 ถึง 4 คนขึ้นไป2 ถึง 3 คนอยู่1อยู่แบบอยู่คนเดียวสมมติอย่างเงี้ยนะคะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางครอบครัวแล้วก็หั่นออกมาว่ากลุ่มที่อยู่ต่ำกว่า1หรือ2คนเนี่ยจะเอามากี่หลังคาเรือนก็ดูตามสัดส่วนอย่างนี้ก็เป็นแบบแบ่งชั้นอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ การสุ่มแบบหลายขั้นตอนนะคะจะดีมากถ้าเป็นงานวิจัยขนาดใหญ่เก็บข้อมูลครูในจังหวัด ครูในประเทศอย่างเงี้ยเหมาะมาก แบ่งแล้วแบ่งอีกนะคะเป็น10ขั้นเป็น10แบบนะคะกว่าจะได้กลุ่มตัวอย่างเนาะอาจจะเป็นแบบ แบ่งเป็น ภาค นะคะเป็นภาคจากเป็นคลัสเตอร์เป็นภาคเหนือภาคกลางนี่ก็ถือว่าทุกอย่างหลากหลายอยู่ในนั้นแล้วแล้วก็ภาคก็แบ่งเป็นจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ก็เป็น ทำเป็น stratify แล้วก็มีการ แบ่งเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ในภาคเหนือมีกี่จังหวัด กลุ่มจังหวัดขนาดเล็กขนาดกลางมีเท่าไหร่แล้วก็จับฉลากเอาอีกอย่างเงี้ยนะคะพอจับฉลากจังหวัดได้ก็ไปสุ่มอีก ก็ว่ากันไปอย่างเนี้ยนะคะเรียกว่าหลายขั้นตอน ข้อจำกัดอาจจะทำให้ ลำเอียงในการเลือกกลุ่มตัวอย่างได้อันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อจำกัดอีกอันหนึ่งของแบบหลายขั้นตอนเนาะ แน่นอนอยู่แล้วเมื่อมีอาศัยความน่าจะเป็นการไม่อาศัยความน่าจะเป็นก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่นักวิจัยสามารถนำมาใช้เรื่องของ convenience sampling นะคือเอาตามสะดวกเรื่องของ accidental sampling ก็เป็นว่าเจอตรงไหนก็เป็นบังเอิญก็ขอรวบรวมข้อมูลเลยนะคะเรื่องของแบบโควต้าก็อาจจะมีการวางกรอบว่า ครูเคยไปทำที่หลายที่นะคะเช่นที่เดี๋ยวครูไปยกตัวอย่างดีกว่าเช่น หรือแบบเจาะจงอย่างเงี้ย purposive sampling เนาะเดี๋ยวครูคิดว่าไปยกตัวอย่างนี้จะง่ายกว่านะคะเช่นการเลือกตัวอย่างแบบสะดวกนะคะเช่นครูอาจจะอยากศึกษาเรื่องของภาวะทางการเงินของ คนที่เป็นข้าราชการอย่างเงี้ยแล้วก็ครูก็เป็นหัวหน้าหน่วยงานในหน่วยงานในมช.ของคณะศึกษาศาสตร์อย่างเงี้ยครูก็ถือโอกาสเก็บข้อมูล เอาสะดวกว่าก็คือครูก็อาจจะเก็บข้อมูลจากบุคลากรที่เป็น ครูเป็นอาจารย์ของคณะครูก็ได้นะคะหรือครูอาจจะรู้จักคณะข้างบ้านครูอาจจะไปขอเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าแบบสะดวกนะคะ ก็อาจจะมี ข้อดีก็คือง่ายนะคะแต่ข้อเสียก็คือลำเอียงแน่นอนนะคะ อาจจะมีอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าแบบบังเอิญนะคะเช่นเราอาจจะเดินไปเจอคนที่มีลักษณะที่เราต้องการจะศึกษาแล้วก็เขาก็ เราถามความเต็มใจเช่นเราอาจจะศึกษาคนที่ซื้อ ผงซักฟอกหรือว่าเป็นครีมซักผ้าแต่ละยี่ห้อสมมุติอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะไปยืนอยู่หน้าสรรพสินค้าแล้วก็เห็นเขาซื้อของพะรุงพะรังมาแล้วอาจจะถามเขาว่าถ้าเราขอเก็บข้อมูลเขาจะสะดวกไหมถ้าเขาสะดวกเราก็ เนี่ยเราก็ขอเก็บข้อมูลเลยอันนี้เรียกว่าเป็นแบบบังเอิญนะคะ ค่ะ มีการเลือกกลุ่มตัวอย่างอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าแบบโควต้านะคะครูเคย ได้ช่วยทางสำนักงานนายกนะคะที่เข้าไปประเมินสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะก็ครูเห็นเรื่องการดีไซน์เขาดีไซน์มาจากทางกรุงเทพนะคะแล้วก็ลองเก็บข้อมูลเรื่องประเมินสวนสัตว์ดูนะคะเขาก็จะวางผังเลยนะคะว่า แบ่งเป็น 1-10 ขวบ 11-20 21-30 อย่างนี้เลยนะคะมีเพศชายเพศหญิงในเพศชายขอเป็นคนเชียงใหม่แค่นี้คนต่างจังหวัดแค่นี้ถ้าเป็น ของผู้หญิงก็เป็นคนจังหวัดแค่นี้ผู้ใหญ่เราก็เก็บตามนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ครูทำงานอย่างนี้เนี่ยครูก็ต้องวางแผนในการ ช่วยกันหลายๆคนในการที่จะเก็บข้อมูลนะคะก็ปรากฏว่าก็สนุกดีนะคะก็ครูคิดว่าข้อดีของมันก็คือมันได้ประชากร จำได้ว่านอกเหนือจากวันจันทร์วันธรรมดาแล้วนะก็ยังมีการเก็บในทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันธรรมดาด้วยเนาะก็ได้จำนวน ครูคิดว่ามันได้เหมาะสมดีอะค่ะเพราะมันเป็นตัวแทนสูงมากอาจจะมีเกณฑ์เก็บวันธรรมดาสุ่มสัก2วันแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็สุ่มสัก 2-3 อาทิตย์แล้วเขาเก็บทั้งปีนะคะ3 เดือนเขาเก็บครั้งหนึ่งแล้วถึงจะสรุปผลเป็นระยะระยะไปนะคะสำหรับเรื่องข้อที่นักวิจัยต้องตระหนักถึงนะคะในเรื่องการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างนั้นเนี่ยครูเดี๋ยวครูจะเสนอเรื่องขนาดนะคะแต่ว่าตอนนี้ครูอยากจะเสนอเรื่องสิ่งที่พวกเราต้องคิดตลอดนะคะในการ ได้มาการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างว่าจะสักเท่าไหร่ดีนะคะวันนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันของประชากรนะคะ ลักษณะธรรมชาติของประชากรที่ประชากรลักษณะตรงนี้เหมือนกันเราก็อาจจะไม่ต้องมากก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าประชากรมีความแตกต่างกันมากเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเพิ่มเพื่อให้เป็นตัวแทนให้มากที่สุดนะคะ อย่างไรก็ตามในงานวิจัยก็จะมีเรื่องของระดับความเชื่อมั่นด้วยถ้าเก็บประชากรหมดจะเชื่อมั่นได้ 100% แต่ถ้าเก็บลดจำนวนลงถ้าจะเชื่อมั่น 99% ก็ต้องถอยลงมาได้จำนวนหนึ่งและถ้า 95 ความเชื่อมั่นจะลดลงเพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างก็จะเล็กลงตามไปด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้ความเชื่อมั่นของเราสูงๆเราก็อาจจะต้องเก็บข้อมูลเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณมีตารางบอกเนาะจำนวนของมันนะคะลักษณะของงานวิจัยเช่นงานวิจัยทดลองงานวิจัยเชิงปฏิบัติการเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเขาไม่ใช้กลุ่มตัวอย่าง เยอะเกินไปไม่ใช่ว่าใช้ตารางเลขสุ่มอย่างที่คุณจะเสนอต่อไปนี้นะคะเพราะว่ามันก็จะ ควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนได้ยากอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นที่ทุกคนทราบดีนะคะ เรื่องของเทคนิคการเก็บรวบรวมข้อมูลเช่นต้องใช้เครื่องมือที่เป็นแบบสอบถามอย่างเงี้ยก็คงลดไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการสังเกตการ สนทนากลุ่ม การสัมภาษณ์อย่างเงี้ยการลดขนาดลงของกลุ่มตัวอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะและที่สำคัญเงินก็ไม่มีอีกถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตามแต่ว่าเราอาจจะเขียนเป็นข้อจำกัดได้ว่าเนื่องจากว่ามันต้องใช้งบประมาณสูงเราจึงเลือกเอากลุ่มแบบนี้ขนาดแค่นี้อะไรก็ว่ากันไปเนาะ การกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะมีตั้งแต่การใช้เกณฑ์สัดส่วนนะคะใช้สูตรคำนวณก็ได้แล้วก็ใช้ตารางสำเร็จรูปนะคะก็ในหนังสือที่น้องๆอ่านมาแล้วก็จะมีเทคนิคเหล่านี้อยู่ก็ไปกำหนดเองแต่ยังไงก็ตามนะคะวิธีที่ง่ายที่สุดในการกำหนดกลุ่มตัวอย่างนั้นครูแนะนำให้ใช้ ตารางสำเร็จรูปนะคะดีกว่าครูคิดว่านะคะก็ครูจะยกตัวอย่างของอาจารย์ต่ายที่อยู่ในหน้าหนังสือของครูในหน้า 80 นะคะทุกคนอาจจะเปิดตาม เช่นครูอยากต้องการอธิบายตัวนี้ค่ะเช่นครูสมมติว่าคุณต้องการประชากรของครูมี100,000 คน นะคะ population size เนี่ยมีเท่ากับ100,000 คน 100,000 คนนะคะถ้าครูอยากให้เชื่อมั่น 95% เนี่ยครูจะเก็บ 382 คนถ้าครูต้องการให้ เชื่อมั่นได้ 99% ครูอาจจะต้องเก็บที่ 659 คนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ถ้ามีประชากร 500 ต้องการให้เชื่อถือได้ 95% ก็ต้องเก็บ 217 คน ถ้าเชื่อถือได้ 95% ก็ 285 คนอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็กำหนดอย่างนี้ไปเลยกำหนดประชากรก่อนนะคะว่ามีเท่าไหร่เราก็ต้องไปหาตัวเลขเหล่านี้มาก่อนแล้วก็ จัดการเอาไป กำหนดเลยนะคะครูมีตัวอย่างในการเขียนเล่มซึ่งครูวางไว้ในหน้าถัดไปหน้าประมาณหน้า 81 82 ก็เผื่อว่าพวกเราจะช่วยในการเป็นลีลาในการเขียนกลุ่มตัวอย่างนะคะก็ครูได้แสดงไว้แล้วเนาะตอนนี้นะคะก็อาจจะอธิบายตามนี้ก็จะเป็นว่ากลุ่มอาจารย์ใช้ประชากรส่งไปทั้งหมดแล้วได้คืนนี้ก็เลยเลือกเอากลุ่มนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างก็ว่ากันไปก็ลองไปอ่านดูในหนังสือนะคะที่สำคัญตอนนี้ครูอยากจะขอให้ทุกคนได้ให้ อ่าน QR code นี้นะคะแล้วก็ ช่วยขอความกรุณาตอบคำถาม หน่อยนะคะเพื่อคุณจะได้รู้ว่าพวกเราหรือเราจะได้ประเมินตัวเองว่าพวกเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องต่างๆนี้ไป ในหัวข้อนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก็ขอให้ทุกคนได้ลงมือทำนะคะ ค่ะครูขอเฉลยในใบงานนี้เลยนะคะ การวิจัยเรื่องหนึ่งอาจมีการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งจากประชากรและกลุ่มตัวอย่างอันนี้ถูกนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลจากประชากรทำให้ข้อมูลน่าเชื่อถือมากกว่าเก็บจากกลุ่มตัวอย่างอันนี้ผิดนะคะ ถ้าเราหาความเป็นตัวแทนของกลุ่มตัวอย่างเนี่ย ได้ดีเนี่ยเก็บกับกลุ่มตัวอย่างก็ได้นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีความละเอียดลึกซึ้งควรจะเก็บกับกลุ่มตัวอย่างอันนี้ก็ผิดนะคะ เราอาจจะเก็บกับประชากรได้ถ้ามีจำนวนไม่มากนักนะคะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยต้องเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรนะคะ อันนี้ก็ถูกนะคะ การเลือกกลุ่มตัวอย่างในการจับฉลากถือว่าเป็นการสุ่มกลุ่มตัวอย่างอันนี้ถือว่าผิดนะคะเป็นการเลือกก็ไม่มีโอกาสถูกสุ่มนะคะการวิจัยเชิงทดลองควรใช้กลุ่มตัวอย่างที่มีจำนวนมาก เพื่อทำให้ผลการวิจัยชัดเจนและน่าเชื่อถืออันนี้ผิดนะคะการทดลองนั้นเนี่ยนักวิจัยจะต้องมีการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนอยู่ตลอดนะคะถ้าใช้กลุ่มตัวอย่างมากเนี่ยก็จะเกิดตัวแปรแทรกซ้อนทำให้ผลวิจัยไม่เป็นไป ตามสมมติฐานได้นะคะ การวิจัยทางการศึกษาหรือทางสังคมศาสตร์โดยทั่วไปมักยินยอมให้เกิดความผิดพลาด 1-10% จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจะอยู่ประมาณสัก 1-5% แค่นั้นเองก็คือเชื่อมั่นได้ 99% และก็เชื่อมั่นได้ 95% นั่นเองนะคะหากประชากรที่ใช้ในการวิจัยมีจำนวนมากควรกำหนด ขนาดกลุ่มตัวอย่างจากตาราง กำหนดกลุ่มตัวอย่างเท่านั้นนะคะจริงๆ ไม่ใช่นะคะต้องมีหลายวิธีถ้านักศึกษาถนัดในเกณฑ์เป็นสัดส่วนหรืออาจจะเป็นเรื่องใช้สูตรก็สามารถทำได้นะคะ ข้อนี้ตอบผิดนะคะการเลือกแบบเจาะจงเป็นการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนี้ผิดนะคะการสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบมีระบบเป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างประเภทอาศัยความน่าจะเป็นอันนี้คือถูกต้องนะคะตอนนี้ เราก็จบบทนี้กันสักทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องการปฏิบัติงานในส่วนอื่นเนาะตอนนี้ครูขอยุติการ เรียนในเรื่องของเทคนิคการเลือกกลุ่มตัวอย่างแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ